안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมกร k-pop ช่องที่จะพาทุกคนเข้ามาพูดคุยแล้วก็เมาท์มอยเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop กันนะครับ และสำหรับในคลิปนี้นั้นเราก็จะมาพูดถึงการจัดอันดับอีกครั้งนะครับ แต่ครั้งนี้จะเป็นการจัดอันดับเรียกได้ว่าเป็นตัววัดความปังกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามันคือเพลงที่สามารถขึ้นอันดับหนึ่งของ Melon Top ร้อย ได้เร็วที่สุดนั่นเอง ซึ่งเพลงที่สามารถขึ้นอันดับหนึ่งของ Melon Top ร้อย ได้เร็วที่สุดนั้นนะครับ ตอนนี้มีทั้งหมดอยู่ เก้า เพลง เอาเป็นว่าเราไปดูกันดีกว่านะครับว่ามีเพลงไหนของวงไหนบ้างที่สามารถขึ้นไปอยู่ในอันดับหนึ่งของ Melon Top ร้อย ได้เร็วที่สุดนั่นเอง ไปกันที่เพลงแรกเลยนะครับ เพลงแรกเป็นของสาวๆ aespa อย่างเพลง Savage นั่นเอง ใช้เวลาไปเพียงแค่ ห้า ชั่วโมงครับกับการขึ้นอันดับหนึ่งของ Melon Top ร้อย ได้ ไปกันต่อนะครับอีกเพลงหนึ่งเป็นของ ไอ ยู กับเพลง Winter Sleep นะครับ ใช้เวลาไปเพียง ห้า ชั่วโมงเหมือนกัน แต่อาจจะต่างกันที่หลักนาทีนั่นเองนะครับ สองเพลงผ่านไปแล้วนะครับ มาดูเพลงที่ สาม ที่สามารถทำได้ เป็นเพลงจากวง Girl Group Gen ที่ สี่ ไอ วี กับเพลง Kitsch นั่นเอง ก็สามารถใช้เวลาไปประมาณ ห้า ชั่วโมงกว่าๆเหมือนกันนะครับ ในการขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ หนึ่ง ของ Melon Top ร้อย หลังจากที่ปล่อยเพลงออกมานั่นเองนะครับ เพลงต่อไปเป็นของหนุ่มๆ Seventeen นั่นเองซึ่งหนุ่มๆ Seventeen ก็ส่งเพลง God of Music เข้ามานะครับ ที่สามารถเข้ามาอยู่ในอันดับที่ หนึ่ง ได้เร็วที่สุดนั่นเอง ในการใช้เวลาไปเพียงแค่ สี่ ชั่วโมงกว่าๆนั่นเองนะครับ สี่ เพลงผ่านไปแล้วเรียกได้ว่าเป็นตัวจี๊ดตัวเต็งตัวตึงทั้งนั้นเลยนะครับ ที่ส่งเพลงเข้ามาไปกันต่อเลย เพลงต่อไปได้แก่เพลง Do or Die ของลิมยองอุงนั่นเอง สามารถทำเวลาไปเพียงแค่ สาม ชั่วโมงกว่าๆนั่นเองครับ ที่จะสามารถเข้ามาอยู่ในอันดับหนึ่งของ Melon Top ร้อย ได้เร็วที่สุดนั่นเอง ไปกันต่ออีกเพลงนะครับเป็นของ บี โอ กับเพลง Counting Star นั่นเอง สามารถขึ้นมาอยู่ในอันดับที่หนึ่งหลังจากเปิดตัวได้เพียงแค่ สอง ชั่วโมงกว่าๆนั่นเองนะครับ ไปกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ แล้วก็เพลงต่อไปที่สามารถเข้ามาอยู่ในอันดับที่หนึ่ง Melon Top ร้อย ได้เร็วที่สุด เพิ่งปล่อยออกมาสดๆร้อนๆใหม่ๆ ปล่อยออกมาปุ๊บดังปั๊บขึ้นชาร์ตรัวๆเลยนะครับ นั่นก็คือเพลงของ ไอ ยู นั่นเองกับเพลง Love Wins All นั่นเองนะครับ เพลงใหม่ล่าสุดจาก ไอ ยู ที่แม่เกานั้นต่างเทใจให้อย่างหนักหน่วงเลยครับ สามารถขึ้นมาอยู่ในอันดับที่หนึ่งนี้ได้ภายในเวลาเพียง หนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆนั่นเอง แถมทั้งยอดวิวแล้วก็การพูดถึงต่างๆในโซเชียลเน็ตเวิร์กเทใจให้เกาหลีนั้นแล้วก็ต่างพูดถึงกันอย่างมากมายเลยนะครับ เพลงต่อไปนะครับ เพลงที่สามารถขึ้นมาอยู่ในอันดับหนึ่งได้เร็วที่สุดนั่นเอง นั่นก็คือเพลงอย่าง Yet to Come ของ บี ที เอส นั่นเองนะครับ สามารถใช้เวลาไปเพียงแค่ หนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆในการขึ้นมาอยู่ในอันดับหนึ่งของ Chart Melon Top ร้อย นั่นเอง อาจจะต่างกับเพลงของ ไอ ยู อย่าง Love Wins All นั้นเพียงแค่ไม่กี่นาทีนะครับ และนี่ก็คือ เก้า เพลงที่สามารถเข้ามาอยู่ในอันดับที่ หนึ่ง ของ Melon Top หนึ่งร้อย ได้เร็วที่สุดนั่นเองนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของวงที่สามารถส่งเพลงเข้ามาอยู่ในสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของเพลงไหนหรือว่าศิลปินไหนที่สามารถส่งเพลงเข้ามาอยู่ในอันดับที่ หนึ่ง ของ Melon Top หนึ่งร้อย ได้เร็วที่สุดก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแล้วก็ชื่นชมใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการจัดอันดับเพลงใน Melon Top หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับอันยอง